ข 98 เนี่ยเลขนี้นะครับเนาะก็บอกได้เลยครับมีความหมายในเรื่องของการที่ ส่งเสริมในเรื่องของการที่มีอำนาจมากๆมีวาสนามากๆ9889เป็นเลขที่อย่างเลข9ก็คือพระเกศหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลข8เป็นพระราหูจริงๆแล้วพระราหูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่กันมันก็จะ เขาเรียกว่าไง เดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำเนาะนะฮะเดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำนะครับแต่บอกได้เลยนะครับเมื่อ9889อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าเลขเจ้าพ่อก็ได้นะนะฮะเป็นเลขที่ส่งเสริมในเรื่องของความที่แคล้วคลาดปลอดภัยในเรื่องของการที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะฮะเป็นเลขของความที่มีความหลงไหลนะฮะใครที่ใช้เลข9889 จะมีความเชื่อส่วนตัวของตัวเองไม่ว่าจะเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเชื่อในเรื่องของลัทธิไม่ว่าจะเชื่อมั่นในตัวเองหรือจะเชื่อบุคคลใดก็ตามยกตัวอย่างเช่นถ้าใครมี98เชื่อในเรื่องของโรงพยาบาลรัฐคุณก็จะไม่ไปโรงพยาบาลเอกชนเด็ดขาดคุณก็จะเอาแต่โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลรัฐอย่างเดียวเท่านั้นหรือว่าใครสักคนหนึ่งเชื่อในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับสมมติว่าเชื่อว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่านิสัยไม่ดีคุณก็จะเชื่อในเรื่องของความนิสัยไม่ดีแบบนี้ไปตลอดเนี่ยเพราะเป็นคนที่จะมีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นด้วยตัวของคุณเองเนี่ยและเป็นเลขที่เกิดปาฏิหาริย์บ่อยๆมักจะแคล้วคลาดปลอดภัยในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้ง่ายเนี่ยแต่ต้องอาศัยแรงบุญมากๆครับใครมี 9889 ต้องทำบุญเยอะๆยิ่งทำบุญเยอะยิ่งทำบุญมากพลังของเลข99เลข98หรือ89จะส่งเสริมให้เป็นเกราะป้องกันเพียงแต่ว่าเลข 9889 นะครับบอกได้เลยนะสำหรับคนจีนหรือว่าคนไทยก็ตามเลข8คือการเงินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น9889 เป็นคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเงินไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีปัญหาเรื่องการเงินแต่เป็นคนที่หมุนเงินคล่องหมุนเงินเก่งรู้จักหยิบซ้ายมาป่ายขวารู้จักหยิบขวามาป่ายซ้ายหมุนเงินจัดการเงินเขาเรียกว่า9889เป็นเลขผู้จัดการคอยจัดการในเรื่องของการดูแลผู้คนทั่วไปดูแลในเรื่องของการเงินดูแลในเรื่องของระบบนะครับเนาะทุกอย่างทุกสิ่งนะฮะ9889เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นผู้จัดการหัวหน้างานนะครับหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านการเงินบัญชีนักลงทุนสิ่งเหล่านี้เหมาะมากๆครับถ้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านบอกได้เลย9889เมื่อใครมีทะเบียนบ้านลงท้ายด้วย98หรือว่า9889ติดอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่บ้านหลังนี้นะครับจะดึงดูดในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ในบ้านที่ผิดปกติคือเยอะกว่าบ้านทั่วไปนั่นเองครับจะมีความเชื่อในแบบของตัวเองยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเชื่อในเรื่องของพระพิฆเนศก็จะมีพระพิฆเนศหลายองค์เลยถ้าเชื่อในเรื่องของพระพุทธรูปก็จะมีพระพุทธรูปหลายปางเลยหรืออาจจะเป็นทั้งเทพและพระในบ้านเดียวกันก็ได้นะครับและถ้าเกิด 9889 ไปอยู่ในทะเบียนบ้านบอกได้เลยบ้านหลังนี้จะไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่จะมีแสงไม่ค่อยส่องถึงหน้าต่างจะไม่ค่อยได้เปิดหรือแสงไม่ค่อยเข้าเนี่ยต้องอาศัยแรงไฟนะครับหรือว่าไฟจากเพดานในการส่องถึงนั่นเองครับและบ้านหลังนี้มักจะมีปัญหาเรื่องการเงินให้หมุนวนอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวไอ้นั่นพังเดี๋ยวไอ้นี่เสียจะได้มีเงินเก็บเงินเก็บเอ้าต้องใช้จ่ายอีกแล้วเพราะบอกแล้วครับ 9889 ยังไงก็จะต้องประสบปัญหาเรื่องการเงินอยู่เสมอแต่ว่าไม่ได้แย่เพราะทุกอย่างมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแสดงว่ามันเหมือนจะไม่รอดมันเหมือนจะไม่รอดแต่สุดท้ายก็รอดได้เหมาะกับการที่บ้านหลังนี้เนาะ ก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินแต่ก็หมุนเงินคล่องผ่านไปได้นั่นเองครับถ้า 9889 ไปอาศัยอยู่ที่ ทะเบียนรถเนี่ยก็บอกได้เลยรถคันนี้นะครับค่อนข้างจะขับเร็วขับไวนะฮะลาใจถึงพึ่งได้กล้าเสี่ยงนะครับเพราะปาฏิหาริย์หมายถึงความเสี่ยงก็จะรอดแคล้วคลาดปลอดภัยเสมอเพียงแต่ว่ารถคันนี้นะครับจะเป็นรถที่เฮฮาเนาะใครขับก็ตามใครนั่งด้วยก็ตามก็จะมีเสียงหัวเราะชอบดูอะไรก็จะชอบแบบนั้นชอบฟังเพลงก็จะเปิดเพลงดังๆในรถเนี่ยไม่ค่อยจะสงบสักเท่าไหร่นะครับเนาะแล้วรถคันนี้ต้องเป็นรถที่มักจะชอบไปทำบุญคนขับรถหรือว่าเจ้าของรถจะมีความเชื่อในบาปบุญคุณโทษและชอบขับรถเข้าวัดเข้าวาด้วยนะแต่สุดท้ายรถคันนี้ก็จะมีติดในเรื่องของไฟแนนซ์หรือว่าจะต้องเป็นรถสาธารณะได้อย่างหนึ่งเพื่อช่วยเหลือคนในการนำส่งคนไปที่บ้านนั้นบ้านนี้หรือไปวัดนั่นเองครับในเรื่องของค่าน้ำมันหรือค่าสึกหรอยินดีที่จะจ่ายให้เพราะเลข9หมายถึงเลขของการทำบุญหรือช่วยเหลือผู้อื่นจึงทำให้คนที่เป็นเจ้าของรถมักจะเสียสละในเรื่องค่าน้ำมันหรือว่าค่าสึกหรอค่าซ่อมแซมนั่นเองครับสุดท้ายแล้ว9889อย่าลืมนะฮะไม่พ้นเรื่องของการเงินจึง มีความคิดในเรื่องของการเงินเสมอและอาจจะติดขัดเรื่องการเงินด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใช้9889ถ้าทำบุญน้อยปัญหาเกิดแน่นอนจ้าโอเคนะครับ